เราต้องปิดประตูก่อนแล้วใครเปิดประตูอาซาแบบนี้เดี๋ยวพนักงานอีเกียเข้ามาหรอก
เออปิดปิดปิดไว้ปิดไว้
โอ้ ยลืมปิดประตูกันตลอดเลยนะพวกนายเนี่ยเอ๊บโอเค จุ๊บแจง
จะไปสำรวจให้แป๊บนึง
เฮ้ยอย่าออกไปเหรอ
จุ๊บแจงระวังตัวด้วยนะ
อย่าออกไป
แต่อย่าเสียงดังดิ
อย่าออกไป
อย่าออกไป
ฉันสำรวจให้
ดูนี่ดูนี่ดูนี่เพื่อนนายนายปิดนายปิดประตูแล้วเหรอปิดประตูแล้วเหรอเงียบ
อะไร <laughs> มันมีรูไงมีรูมีช่อง ฉันก็เข้าได้เหมือนกันมันเป็นระบบแมนนวล
นั่นคือการปิดประตูรื่น
อ๋อ
จุ๊บแจง
ฮะ
อย่าออกไปเฮ้ยจุ๊บแจง
อะไร
พนักงานผู้หญิงมาแล้วโอ้โห นั่น
ไม่เห็นจะมีเลย
นั่นไงมันวิ่งมาแล้ว
นายคิดไปเองมันเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยเช้าพอดี
โชคดีจริงเฮ้ยด้านบนมีการปรับแต่งแล้วเนี่ยพื้นเริ่มมาแล้ว
อ่า
เฮ้ยสวยงามสวยงาม
สวยสวยสวยเอาละยังขาดเตียงอีกประมาณสักห้าหกเตียงนะทุกคนช่วยกันหาเฮ้ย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 
เราอยู่ในบ้านดีกว่าอยู่กับเพนกวิน
เฮ้ย จุ๊บแจงรีบมาแล้วรีบเข้ามาแล้ว
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
ฝั่งนี้กลับหลังหันกลับหลังหันมากลับหลังหันมา ฝากเอาไฟมาด้วยดวงหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เราไม่ปิดประตู
พี่ช่วยด้วย
อะไรอะไร
ทำไมเข้าได้วะน่ะ
เฮ้ยมันเข้าได้ไงอ่ะ
ไม่ก็ไม่ปิดประตูกันแล้วมันก็เข้ามาได้ดิเอางี้เราเอาของอะไรกั้นมันก่อนแล้วกันเอาเอาทีวีพี่โม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาได้แล้วได้แล้ว
เรารีบวางคุมมันคุมมัน
ตรงนี้มันเป็นสำนักงาน
อ่ะฉันคุมมาแล้วฉันคุมมาแล้วโอ้ยมันกระโดดได้มันกระโดดได้
ขออนุญาตนะครับ
เออเอาไหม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 
เฮ้ยผลักมันผลักมันเฮ้ยนี่แหละนี่แหละโอ้ยมันดื้อมันดื้อ
ผลักมันผลักเออพี่ปิดแล้ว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 
เฮ้ย
ปิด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  จุ๊บแจ๊บพังไปพังไปพังไป
มันขึ้นไปข้างบนแล้วพี่มันขึ้นไปข้างบนแล้ว
ผลักแล้ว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 
เออลบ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 
ไปเข้าไปเข้าไปเร็ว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 ปิดปิดปิด
ปิดปิดปิด
ปิดปิด
ปิด
ปิด
ปิดปิด
ปิดอ่ะ
ไม่มีใครถือของปิด โอ้